มีแมวมองถูกไหมครับ
ได้สืบสาน แต่นานมา
โอ้หน้าปากหยับแล้ว เสียงร้อย
ทุกภาพา สร้างสรรค์ จันโลอารวมจันลง
จันลงนะไม่ใช่จันไรนะ
อย่าเดี๋ยว
<laughs> งานพิษไม่ไม่เออ้
ใช คล้องคอ พองาม
เออ
ยามยืนนั่ง
เออไปยืนยืนนางไอ้เพื่อนนางเบื่อไหมเออ
มิรุงรังรุมราม ข้ามทั้ง ท้อง
เออ
เป็นผ้านุ่ง
พนุ่งพนุ่งนุ่งเร็วพนุ่ง
มานุ่ง มานุ่งมานุ่งมานุ่ง
มุงเล่น ลำประดง
ไอ้เดี๋ยวอ๋อนี่โดดน้ำเลย โดดน้ำ
อาจเลลง
เออ
หล่อแหลม
เออ
ยามแย้มชาย
เออหือเอออรอเนี่ยอรอแล้ววะอรอเนี่ย
พาพาหลุดพาหลุดเก็บพืชผล
มาเรียนแล้ว เออ
ต้นกล้า มาจากสวน
โอ้
สวนทวีปเพื่อ
เออพวกนี้มีส่วนไปฮะ
ไม่พอควร
อืม
ให้พอควรคุ้มค่า
เออ
เอามาขาย ผ่าเข้ามาขาพก
ครับ
ยกสบา
ยกสบาย
ย พกพกนะพกทำไงครับ
ทำพกเออ
ทั้งสบาพายผาดหลัง ตั้งหน้า เดิน
ปัดล่างเรา
มีลูกเล็กเด็กน้อยนอนแบบะ
แล้วคนไม่มีอ่ะ
ไอ้ชาไอ้ชา ไอ้ชาไอ้ชาเลย น้อยทุกขอโทษที หัวโดน
เออ
ผูกให้เหมาะ
ผูกเด็ก
มัดมวยไม่คุยเขิน
ขอไข่นะ
ทำเป็นเปล
เป็นเปลแล้ว
เอกไว้ใจเพลิดเพลิน
อ๋อเปลเปล
ยาวหยอกเอิน
เออ
อุ้มอ่องส่องลองนอน
นาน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 ร่อยเลย
งา
ยับร่อยเลยยับร่อยข้าวโมงเลยข้าวโมง
ผู้ผู้ผู้หญิงได้เปรียบ
กรรมการเล่ดีๆ
บนเรือนชานร้านร้อน
อืม
ผ้าพรพัด
โอ้ร้อนเลย
ร้อน
ร้อนร้อน
โบกสะบัด
เออ
ปัดยุง
อ๋อกลางคืนเลยเลย กลางคืน
แทนมุงหมอน
เออที่บ้านไม้มุงลวดเออปัดปัด
เขียนคาดพุ่งพองาม
ปัดปุ่งเหลา
ยามสัญจร <laughs> ผู้ที่นอน นุ่งกาย สบาย ใจ
โอ้นอนก็ได้แต่เจ็บหลังอีกเออ
พันโพกหัวคลุมตัว
เออ
กลัวแดดร้อน
อ๋ออันนี้มุกมุงแดด
เพิ่มพับซ้อนรองรับ สักเหงื่อไหล <laughs> มวนมุน มนมัด
เออ
หุ้มมัด
หุ้มมัด
สักมวยไทย
อ๋อหุ้มมัด
มวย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 พันมือชกเลย
อ๋อ อ๋อ คนเรามันเป็นนักมวยนะมันบอกว่ามันเอามวยเป็นหลักเว้ย
พบพาลัยลอยชาย
เออ
ได้ทุกยาม
ได้ทุกงาน
หอสีไพรไกลนุช
ไปยะ ไปไกล
หอสีไพรถัดไป จากไกลนุช
เออ ไกลนุดนะ
ขอบเขตสุด สุดทางข้างสนาม
ทางสนาม
รายรัวรอบขอบชิด ปิดเขตข้าม
ติดเขตข้ามไม่ได้ไปเนี่ย
หนุ่ม นักกล้ามเก่งกล้า เบ่งท่าโชว์
อ๋อนึกออกแล้วไอ้คนนั้นเพื่อนเรา
จำไม่ดีเดี๋ยว
ฮะ
ผ้าขาวมาหลุดลุยพุ่งพลุยออก
อ่านึกออกเลย
คนยาวหยอกหยิบโยนกระโจนโผ
โอ้ย
นวล
มันแล้ว
นวลนวลนางควรผ่านมายืนตาโต
อ๋อเศร้ามาพอดีบ้านพอดี
เพื่อนพ้องโหหอแนบแอบผู้คน
เอ้ย
ใครใครตรงนี้ใคร
คนนั้นใครอ่ะ
ใคร
ไอ้ใครพาก็มาลุกใคร
ใคร เป็นใครคนนี้ผู้ชายคนนี้ใคร
ผู้ชายคนนี้ บอกได้เลยตอนเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนจะไปรอบเกษตรนะครับ เอาไหว้เลยมีรางวัลคำถาม ผู้ชายคนนั้น
แอบผ้าโชว์ คนดูแล้วคนนี้ไปแอบตรงนี้ผู้หญิงมาเอาหน้าเข้า
เอาเลยนะ
เออ
หน้าเข้าเพลงโจ
เออ
ยนโฉมนี่ต่อเอง ใครใครเอาใครใครได้ดูก็มีรางวัลใช่ไหมครับ
ห้าสิบว่าปีเลยใครจำได้
เอาปรึกษากันใครใครผู้ชายคนนี้เอาเอาใบใบหน่อยใบ
เอาถ้า เอาขอ
อาผู้ชายคนนั้นคือใคร
ขอบ้ายหน่อย
ไม่อยู่ในงานนี้
รถแทรกเตอร์
ผู้หญิงเขาไม่รู้เลยแต่ผู้ชาย
ขับรถแทรกเตอร์อาจารย์ทอทวี
อ๋อ ขับรถแทรกเตอร์
ทุกคนรู้ว่าไอ้หนุ่มรถแทรกเตอร์นี่คือใคร
ไอ้หนุ่มรถแทรกเตอร์ใครครับ
ไม่ได้มาในงาน
อ๋อ
เอาเชิญครับ ยกมือ
ขับรถแทรกเตอร์ครับ
ใครครับ อ่า
อ้า ทำบุญส่งสีวิสุทธิ์
อ๋อ
มนุษย์ยักษ์
อ๋อนี่นี่พากำพากำมานุษย์นะพากำมา
ทวี
เข้ามาหลุด
นุษย์
โอเคต่อจบเลยเดี๋ยวมีรางวัล
อ๋อ
เอาละครับใครตอบถูกครับ
อ่าทวี
โอเคนะเดี๋ยวมารับรางวัลนะครับเอาสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะมีคิวพี่คนที่หนึ่ง
อ่า เออ
ผ้าเพื่อ ผ้าพื้นนี้มีให้ ให้ทุกคนนะครับไว้ใช้สอย
เอาเก็บไว้เลย
แม้ พื้นน้อยงามนัก ชักเหตุผล
เออ
เพื่อผูกรัดมัดรักเราทุกคน
เด็กเสียงหน่อย
อย่ามายนเขาใหญ่ สุขใจ เง
เอ๊
ย
ะ
เอาใครแจกรางวัลเชิญพี่ทวี
แล้ว